ถึงยักษ์ถึงเนื้อเด้อยิง
สอด
สบายด
บ้านแม่เซียวอีกแล้วพี่น้องวันนี้
ี
เสียวยักษ์ถึงทั้งเครื่องเด้อญี่ปุ่นเสียวด่างเด้อ
นัดกัน นัดกันจะมาทำคอนเทนต์ให้เอื้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่นขอมาว่า ให้เป็นยายยายยังคือสิสวยแต่พวกนี้ผู้สวยตื่นสวย ได้อะไรมาฝากแม่เสี่ยว
ได้น้ำปั่นแล้วก็ซื้ออันนี้มา
น้ำปั่นขี้เบ้
จ้าขอบคุณค่ะชอบจริงๆ
กินด้วย
น้ำปั่นขี้แบ้หนึ่งจอกค่ะ
ค่ะชอบพี่แบ้ค่ะ
ส่วนเทยเท่าแม่บอก มาแล้วค่ะเทยเท่าก็มาฮอตแล้ว
ลมลมจะเอาเข้าที่ฝุ่นเข้าดังด้วยหญิง
อันนี้ยังไม่ได้แต่งหน้านะคะ นางเพิ่งตื่น
เจ้ามาไม่ทันแม่งาน
ตีว่ามันแข็งอีกเลย ก็เอาลบมันออกที่ล่ะข้างใดมันแข็ง
เจียวเจ้าคือเจ้าเจ้าเจียวคุณไปบ้านนั้นไม่แล้วก่อน
ข้างหน้านี่
ข้างหน้า ก็แวบออกสิคะ
แข็งเกิน
ได้อยู่นี่
น้องสาว
เขาเอ้ย
สาวคือปากแดงแท้มัน
อันนั้นเด้อ
ไปเลย
ยานางมาตู้นั่นก็จะเอานะเอาเด้อชื่อว่านี่นะ จะได้ไปแกงทำไมนะ
หายางรถปฏิว่ามันแข็ง
แข็งเกิน
ยานางในตู้นั่น สี
อัน่นี้จิบวะ
ห้ามา
เอาเล็บไง
เสียงด้วยว่าขึ้นตูบนี้
ออนไลน์ผัดสิแวบซะหญิง
บ่เฮ้ย
ตู้พันแหละ
เสียงคือขึ้นตูบ
มันตู้พันแหละ
มาดูเบาะรถ
แข็งดีเลย
เออ ก็ไปเปลี่ยนร้อยเดียวเองนางเท้าห่อน่ะ
อะไร
เบาะน่ะร้อยเดียวเอง เวลาฝนตกก็จะได้ไม่ดากเปียกไง
แข็ง
ตาได้แล้วเหรอ
เวลาเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเวลาฝนตกจะไม่ได้เมนไม่ได้มา
อืมจะเห็นยังไวๆอยู่
แข็งแล้วก็
สวัสดีค่ะ
ต่ำ
ไปทำ
อะไรจะปังปัง
สั้นหน่อยอย่ามันหักเอายันหยีแตกค่ะเวลาเขาเฮ็ดกินจ้า เฮ็ดไม่แหละ เออคำเรียกว่าได้เฮ็ด
ไหน
ทำอะไรเออ
นั่งข้ามมันซ่านอีกแล้วเหรอ
คำสั้นไว้
ข้ามซ่านซะมันมีงานดองเนาะ
จ้าอย่ามันหักกับพ่อเซียว
<laughs>
คือว่ามันหักกับแม่เซียว โป้งโป้งเออทูจาก่อนทูจาก่อนงามงาม ขอบใจเด้อ
ไอเด้อ
ขอบใจเด้อใหญ่เด้อ
โยด
กัน
ขึ้นมาเมื่อนั้นขึ้นมาทำความสะอาดบอ
ขอบใจป้าซีเด้อ เออเออเดี๋ยวเพิ่นมาขับปรับสะอาดบ้านเพิ่น
แต่งสมัยก็ไม่ได้ต้องแต่งกึกวืกอยู่นี่
ได้เหรอเนี่ย
แต่งไปแล้วมันจะเหมือนยายยังไงล่ะ ถ้าแต่งมันก็ไม่เหมือนยาย
อ้าว
เออ
ทอดกล้วยพวกเจ้าช่วยกล้วยทอด เฮ้ยช่วยๆมาเยอะ
มาเริ่มเมเซียว
มันจะพัก
กินกล้วย
ตกใจ
นี่เด้อจอบ
มืออื่นจะแยกล่างเอาได้พี่น้องเอ้ย
จอบที่นี่เด้อ
ฮักเขาอยากว่าว่า จะไปทำบุญมืออื่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่านางซีซื้อไก่มาเสียมแล้ว สี่ตัวจักสิพ่อบอ
กูบอกกับเขาจะซื้อเครื่องคนก่อน
สีฮอดละบอบุญบ้านนะใกล้สีฮอดต้องสมุนนี้
บอไปเฮ็ดกับข้าวไอ้ เพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำนั่นนะค่ะ
เอาเรียกคนงาน ทุบของน้ำ
เรื่องคนงานจะมาทุบห้องน้ำบ้านเชยเท่าค่ะ
ให้กินด้วยนะ
มาเดี๋ยว
ของปวดเดี๋ยวจะไปอาบน้ำ
ยังบ่อาบน้ำวะ ได้จักรถเลยมื้อเช้านี้
ช่องรถ ว่าจะอาบน้ำไม่แล้วก็จะมาแต่ละมือนั่น
มะละกอก็ได้แล้ว
ก่อนแล้ว
ที่เอาลงมาให้ห้าบาท
แต่โทรศัพท์ก็เดี๋ยวลืม
ไป
ที่เอาลงมาให้
เอาไปลืมเอาไปไว้ก่อน
เอา
ถ้าไปพกโทรศัพท์มาได้ไหมกูอยู่โซนบูเหมือน
เลือกไว้แล้ว
บอมันได้แล้วบอกมันคันมันบ่ทันปิดเพราะว่ามีแต่หมากแง่บางคงยาคีมันกรอบๆเลยมันตับแสบ
ตาแดดลืมแล้ว
มะละกอได้แล้วก็คือจะซื้อปลาปลาเพราะพวกมีห่านขาบ่
ชื่อยัง
ปลาปลาแดกประจำ
เอาฮะ
ชูรสชูรัว
ได้อะไรบ่
อะไรบ่นะ
อืม เอาหัน
ชูรสกับไอ้นั่นแหละปลาร้า
เลือดห่อหนึ่งเลือดโลนึง
อืม อุ้ยมันก็บ่เบิดฮอดโลดอก
ไปละ
มันสิ
ทุ่งนั่นครึ่งโลตรงนี้
ถุงน้อยนั่นล่ะ แล้วมือเดียวมันแล้วบ่
ไปแดก มันบรรลุคือกัน
อืม นับสองมือ มือหนึ่งสองมือ
ทุบยังเฮ้ย
ทุกของน้ำ
มาแล้วกัน บ่แล้วกับเพิ่นก็เลี้ยงกันเองละมั้งอันนี้คือเพิ่นเลี้ยงแต่มือนี่
ทุบยังก่อนนะ
ห้องน้ำค่ะ
อุ้ยมันจังหอกจะสิบแรกมือนึงนะมันสิพอสองชั่วโมงบ่
เนาะมันคนหลาย คันว่าผู้ใหญ่บ้านประกาศบ้านน้อยก็ไม่ได้ออกหรอ
ก็จะบ้านไหน
ทำห้องน้ำนั้นบ่เฮิงดอกแต่เฮือนก็ยังบ่เฮิงคอนปอดบางใหญ่ๆในเงือดแต่เงือดแต่ก็แล้วแหละ
อะไรพวก
เอา ไม่ใช่เวียกรวมหรอไม่ใช่บ้านเดียวกันหรอ
ก็บ้านเดียวกันแล้ว
นี่
เขาก็ต้องมาอันนั้นอยู่แล้วเนาะแต่ละคนอืม
อืม
แต่ที่บอกเรื่องนั้นหน่อย
ไผว่า พูดถึงเออพูดถึงว่าเว้าถึงก็ถ้าเป็นข้าวเป็นน้ำเขาก็ถ้าเขารู้ถ้าถ้าถ้าผู้ใหญ่บ้านประกาศเขารู้เขาก็ต้อง
อืมเข้าน่ะมันบ่ยากดอกเพิ่นก็หนึ่งอยู่นะ
มันก็ต้องเออเขาก็ต้องถือลงมาอยู่แล้วพูดถึงอะนะบ่ต้องบอกก็เนาะ
หนึ่งอยู่ในนั่นล่ะ
เขาอันหนึ่งในวัด
อืม
แต่ว่าเราก็ต้อง
อันนี้กระตาขมากนะคะกระตาขมากยายสีนะคะ
เก็บกิจให้ในวัด เก็บกิจให้ในวัด
ยายศรีกับยายสอนบ่
อืม ยายสีกับยายซอน
ยายสอนกับยายศรี
ก็ต้องแต่งคือหรือยาย
โอ้ยเห็นว่าก็ได้ <laughs> ยายอันรุ่นอันตัดผมสั้นนั่นดิก็ต้องเฮ็ดหัวยอง
คือบ่คือบ่เอาวิกวิกหยองๆมาใส่ยายสอน
ๆโอ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หยอง
ยายสอนยายศรี
ยี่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 มันก็หยอง ตามคำขอนะคะแต่คนคนจะด่าเนี่ยมันจะมีแรงด่าเหรอ
ไม่แห้งด้านไปแล้ว
ยายศรี
อะไร จะมาสะกิดทำไม
เฮ้ย
ต่อหน้าประสาทสี
แก้วนานะเด้อ
หึ
แก้วในล่างอ่ะเด้อบาทหนึ่งอาบน้ำก่อนอันยังอยากก่อนบาทหนึ่ง
จ้า ไปอาบโลดไปอาบโลดจังมาแต่งหน้าสวยๆแต่งหน้าเป็นใหญ่สวยๆ
จูบมาไหมไง อยาก
คำมากคำเมิกนะได้ละบอ
บอ
ไม่จะเอาในเซอร์ไปค้อน้ำใหญ่แถวบ้านนี่มีได้บอ
ได้
พอได้เอามาเคี่ยวนี่นะ
ได้
อืม
เขาจะไปเอาดอก
เออมาค้อมาโหลด พุละคำสองคำป้าดมันนี่คือมาสวยเถอะคะ
เอาไปเที่ยวที่ใช้วันนั้น เอาไปเที่ยวที่ใช้วันนั้น
สวยทุกวัน
เราเอาไปนั่งอยู่กองหินตรงไอ้เตาก็ได้
โอ้โหเด้
ไปดูยังออกไปเอา
ฮอ
มานั่ง
ยาย
นหัน
พี่
อยู่กองหิน
อ่ะ
ใส่ตึกตีนก่อน
ยายอยู่กองหิน
ยินบ่พี่มานั่งพี่
จ้า
เนี่ย
เจ็บเล็บเด้ ตอนนี้ก็
สื่อมาหน่อยโพด
ก็สาวบาทนั่นแหละจะน้อยจะหลาย
สวัสดีจ้า ไม่ได้กินแต่
คู่ปากแดงใจห้วยแท้หมดนั่นนะ
ยาย
โอ้ยกินคำเล็กๆสิลูก อืม คุณจ้องแกอ๋อ
ยาย <laughs>
อุ้ยชิ้นสุดท้ายเกรงใจจังเลยอ่ะใครจะทันน่ะ
อันนี้หลาน อันนี้หลานยายสี
บ่ได้ยายเลยยายคือสิแต่งตัวแต่งตัวสวยแต่เขาบอกให้เป็นยายได้มื้อนี้นั่น
เออ
เออ
เขาให้แต่งตัวเป็นยายนะ
น้องไม้กลายเป็นน้องเหมยว่ะ
เราไม่ได้เล่นเป็นยายมาตั้งโดนแล้ว เธอเยอะเธอเท่าก็ไม่มีแรงเป็นยาย <laughs> วันนี้ มีพี่พี่ เอฟ ซี บอกให้ใจเจี๊ยบเป็นคนด่า
มีแรงด่าไหมพี่น้องเอ้ย
มึงได้จักคำแหละคำด่ามึงหนูกูสิเจ็บสิปวดย้อนอยู่บ่
มีแห้งด่ามันบ่วะ
บ่คือเด้
บ่ด่าเลยบ่วะหยุมหัวมันโลด
<laughs> มึงมีแหงอยู่บ่ ฮะ
บ่ด่าเลยประกันหยุมหัวมันโลดค่ะ
เมื่อคืนนี่กูซ้อมมาดีนะเออกูใส่ออกแห้งมาดีนะเมื่อคืนนี่น่ะกูซ้อมมาแล้วเรื่องยุ้มหัวนั่นน่ะ บ่สู่สันเดา
ยาสอนหยุมแล้วก็วี่ลงน้องเด้
ร้อนเนี่ยวันนี้ร้อนตับแตกเลยอะไร
อะไรครับเออ
โอ้ย
เอาไว้ยังนั่นรถน่ะแค่ยังมากิน
อุ้ยเจ็บเด้
ไปเอาหน่อยไหม
ตกใจเบิด เสียงตบดังแปะเลย
ไปเอาหน่อยไหม ไปเอามาสิคะ เดี๋ยวจะ แต่งหน้าสวยๆนะคะเป็นยายสักหน่อย ยายเหมยยายหมาย เอ้าทำไมมันดำอ่ะ
และยายจะใส่อะไร
นี่ไงสร้อยเงินอ่ะ
มือบริละมันกระดำ
หญิง
เนี่ยสวยเงิน
หญิงยาย
เออ
อีนี่
หญิงยายจะใส่อะไรหญิง
ขี่ยัง
บ้าบ่
มันบ่ล่างมันก็นั่น
ทำไม
ซื้อตั้ง
แหละอัน
หกเจ็ดร้อยบาท
นั้นล่าง
ไปให้เพิ่นไปคัดให้ในร้านมันก็ใส่ปิ้งมาแหละไปให้เขาเจ้านะ
ดำขนาดนี้
เอาแนวล่างก็ได้
จักว่าจักปีแล้ว
ห่วยก็หลายปีแล้ววะ
เมาเอาอันนั้นไปต่อที่มันขาด
โอ้ยพอได้สิต่อให้เจ้าเท่า
ต่อก็ซื้อใหม่ก็ได้วะ
อืมจ้ะ รวยนี่ว่ะ
มีเมียรวยสิไปยัน
จ้ะ มันก็ไม่ได้เป็นสนิมนะแค่มันไอ้นี่
มันดำ
ดำซื่อๆนะ
เงินกันทำไปใส่มันน่ะ
แซ่บบ่
อืมไปให้ร้านเขาอันนั้นอันนั้นให้
บนาบนาถีกาแฟ
โอ้เจ็บเล็บเด้เดี๋ยวจึงรอติดตามนะคะพี่น้องคะติดตามวันนี้จะเป็นยาย
แล้วยายจะใส่อะไร
ยายสียายสอนแล้วก็ยายอะไรวะ
ยายก็ใส่ผ้าถุงไง ยายก็ใส่ผ้าถุงไง
ยายเมเซียวแล้วก็ยายไม้สี่ยายวันนี้จะปะทะกัน
จะไปเอาฟืนลงเตาเหรอ
ไม่มี
ไม่ได้ไปป่าใช่ไหม
ฮะ
ไม่ได้ไปป่าแต่ว่า
เมเซียว
บอ ไปแค่ยังแล้วแต่กับเซียวจะไปกับพาไป
บ้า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 
ไปป่าเมเซียว
แต่ว่าเฮ็ดได้แล้ว
สู้ไปลงป่ากันสองคนโลกูบอกไป
ส่วนยายส่วนยายสีไปหาของกับปอมพุ่น
พระท่านมีดอก
ไปไปรถแล้วมัน
บอกับป้อมนั่นพอเซียวจะพาเอามัน
อืม กูเมื่อยได้คันไป
<laughs>
ไปหากินกุ้งอยู่น้ำคุณพอเซียว
หาหอยกับหาหอยก็บ่ได้ได้ยังนะ
ฮะ
ไปหาเก็บกินกุ้งอยู่น้ำคุณ
แมนแมน้
โอ บ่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 
เฮ็ดยายไปเอากุ้งเนาะ
มือใหม่สะก่อนแล้วเวียกแล้ว
แมน
มือนี้แล้วเฮ็ดยายไปเอากุ้งเลย
งานผู้ แล้วบุญบ้านผู้กูจังสิไป
แมน <laughs> บอ
นี่ก็บุญบ้านก็สิฮอดแล้วมื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่แหละ
บอ
ที่หก
วันที่หก
ที่หกแล้วเนี่ยอีกสามมื้อ
สามมื้อ
เจ็ดแปดเก้านะ
อืม
เดี๋ยวว่าเขาแค่หมากแล้วเขาแค่หมากไปเอากุ้ง
อ่ายังมีบุญบ้านก็ไป้อยู่เลยนะ
โอ ยบ่ไหวดอก
บุญบาน
บุญบ้านก็ไปอยู่เลย
ยายนี่ก็ถึงกรุงเทพแล้วค่ะถึงตั้งแต่ตีหนึ่งหัวสั่น
เหรอ
ถึงว่าอีก
ฮอดแล้วค่ะโทรหาเพิ่นอยู่มื้อเช้านี่ค่ะแต่ว่าไปก็บ่ทันดอกบ่งานพี่ว่าเพิ่นอยากไปเฮ็ดนะคะเขาเอาคนก่อน
อืม เลยอยู่น้ำลูกเต้า
หางานใหม่
นางก็เลยไปนั่งกินนอนกินค่ะพักผ่อน
ก็ต้องเฮ็ดดอก
เออก็บ่ได้คิดว่าอยากให้นางเฮ็ดดอกนางนั่นแหละอยากเฮ็ดของนางเอง
ให้นางไปพักผ่อนอยู่หันเลย นั่นแหละจังหวะนะ เฮ้ยประธานก็ดีคือกันแล้วต้องให้นางเฮ็ด
ยายนี้สิอยู่ได้บ่สิบ่กินฮอดจีน่าบ่
เหนื่อยแล้วก็มา โอ้ยแล้วก็บ่โทรว่าเมื่อเช้าน่ะก็คือจะกระเบะกระบะอยู่แล้วก็บ่โทรหาหลานว่ะย่านไห
สิบ่กินฮอดร้านเวลาเขาเสียมาผากไปตลาดบ
คันสิโทร่หาหลานก็ย่านไหแล้วก็เลยบ่โทรหาไผหั่นว่ะ
อันเฮาว่านะ
แล้วก็มีอันเอื้อยพี่ม่อนบ่พี่ม่อนประจัน
วันตลาดมื้อใดก็สิไปตลาดคิดเห็นเขามาผากอยากแต่ให้น้ำร้านอยู่
สิ ชวนไปกินข้าว ไปฮอดก็มีประจันพี่ม่อนจะชวนไปกินข้าวว่าซั่นพี่นกก็ขอเบอร์อยู่พี่นกก็สิมาหาไปแจกเพราะว่าเราก็อยู่ในไกลๆเด้บ่ได้ไกลกันปานใดแถวรามอินทราแถวอิหยังเกาะพระรามเก้าเนาะก็บ่ได้ไกลกันปานใดเอาโอเคพี่น้องคะเดี๋ยวเราติดตามยายนะคะยายทั้งหลายแหล่จะเป็นอะไรยายไม้ยายสอน
ยายสอนก็นอนแล้วมาถึง
ยายโอ
ไอ้กินเถอะจอก
ยายสียายตุยตุย
จอกแล้วก็ติ๊กนั่น
จะทำอะไรกันติดตามคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดี
เธอบ่ต้องสวัสดีค่ะเธอน่ะสบายดีค่ะเออนอนสบายดีค่ะ
กินยาแล้วมันเพลียเฮ้ย